สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เป็น consumer product นะครับ ก็คือเป็นกลุ่มสินค้าที่คนทั่วไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้งานที่เกี่ยวกับระบบกล้องวงจรปิดก็ได้นะครับ วันนี้ก็จะมีมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวเล็กก่อนเลยนะ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว เอ่อ เราเรียกว่าเป็นตัวสวิตช์ละกัน หรือบางคนอาจจะเรียกว่าฮับ ก็เอาไว้เชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายในบ้าน อันนี้ก็จะเป็นแบบ ห้า พอร์ตความเร็วกิกะบิตด้วยนะ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน ตัวนี้นะครับ ข้างในเป็นแบบนี้ นี่ นี่นะครับ ตัวเล็กนิดเดียวเอง แล้วก็มีสาย มีช่องเสียบสำหรับสายแลนนะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย เป็นที่ยึดนะครับ ยิงน็อตแล้วยึดได้เลยอันนี้ แล้วก็น้ำหนักเบามาก ข้างในมีตัวอะแดปเตอร์ให้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ใช้งานง่ายนะ สำหรับใครที่ต้องการใช้ เช่น ต้องการจะเชื่อมต่อระบบสายแลนที่บ้าน คอมพิวเตอร์ที่บ้าน หรือว่าแชร์พวก เอ่อ เชื่อมต่อพวกปรินเตอร์ต่างๆ พวกนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องมีการตั้งค่าใดๆนะครับ เสียบปุ๊บได้ปั๊บเลย ต่อมาอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัว แปด พอร์ต นี่ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ นี่ตัวก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่นะครับ ไซส์ประมาณนี้ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็จะมีทั้งหมด แปด ช่อง แล้วก็มีรูเสียบอะแดปเตอร์ ข้างในก็จะมีอะแดปเตอร์ให้ด้วย ตัวนี้นะครับ แน่นอนว่าทุกพอร์ตเป็นกิกะบิตทั้งหมดนะ ตัวนี้ แล้วก็มีที่แขวนน็อตด้วย ก็ใช้งานง่าย ข้างหลังเป็นที่ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ พระเอกของเราในวันนี้ก็จะเป็นตัว hikvision ตัว สี่ จี Router หรือว่า Router ใส่ซิมนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างแพร่หลายนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ประเภทนี้ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตที่เป็นความเร็วสูงเนี่ยเข้ามาถึงในพื้นที่นั้นก็อาจจะใช้เป็นซิมการ์ด หรือว่าบางคนอาจจะอยู่ในหอพักต่างๆ ซึ่งอาจจะใช้งานของหอพักที่อยู่แล้วมันไม่สะดวกนะครับ อยากจะใช้งานอินเทอร์เน็ตของตัวเองเนี่ยก็แค่ซื้อตัวเราเตอร์นะ แล้วก็เอามาเสียบซิมได้เลย ตัวนี้นะครับก็เท่าที่เทียบในตลาดแล้วเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างสเปคดีกว่าเพื่อนนะครับ ในระดับราคาแล้วก็ตัวรุ่นที่เป็นเลเวลเดียวกันนะครับ ตัวนี้นี่เขาก็จะมีบอกนะครับ ตัวนี้ก็ความเร็วนะครับ ดาวน์โหลดสูงสุดเนี่ยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per second นะครับ อัปโหลดเนี่ยความเร็วสูงสุด ห้าสิบ เมกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือสามารถใช้ความถี่ Wi-Fi เนี่ยที่ปล่อยออกมาเนี่ยได้ทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกเลยนะครับ โดยปกติเนี่ยใน range ราคาแบบเนี้ยท้องตลาดเนี่ยก็จะได้ความถี่ของตัว Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาเนี่ยแค่ สองจุดสี่ แต่ตัวนี้ได้ถึง ห้า กิกนะครับ อ่า ตัว สองจุดสี่ เนี่ยความเร็วสูงสุดได้ สามร้อย เมกะบิต per second นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเปิดย่าน ห้าจี เนี่ยครับความเร็วสูงสุดก็จะได้ถึง แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิต per second นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้ นี่ ตัว ของน้องเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย นี่ครับ เป็นทรงตั้งอะนะ นี่ แล้วก็จะมีไฟสถานะบอกนะครับ ข้างล่างก็จะมีรายละเอียด แล้วก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีที่เสียบตัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สายแลนเสียบได้สองพอร์ต แล้วก็มีเสาสัญญาณให้ถึงสองเสาเลย ในกล่องนะครับ อื่นๆก็จะมีอะไรบ้าง มีสายแลนมาให้นะอยู่ในนี้ มีเสาให้สองเสา แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ นี่อะแดปเตอร์เป็นแบบถอดได้ด้วยนะ นี่ครับ นี่ แล้วก็มีตัวเป็นพวกแปลงซิมการ์ดให้ด้วย ก็สะดวกนะตัวนี้ครับ บางทีตอนยามจำเป็นเนี่ยไอตัวนี้หาไม่ได้นะ แต่ตัวนี้มีแถมให้เลย แล้วก็คู่มือนะครับ ซึ่งแน่นอนเราไม่อ่านอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างภายนอกแล้วก็ตัวแพ็กเกจของเจ้าตัว Hikvision สี่ จี Router นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูการตั้งค่าเจ้าตัว สี่ จี Router ตัวนี้นะครับ ว่ามีวิธีการตั้งค่าแล้วก็มีเมนูอะไรบ้างที่ให้เราตั้งค่าได้นะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยให้เราไปที่ Wi-Fi นะ การเชื่อมต่อในครั้งแรกเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งเสียบสายแลนมาที่คอมเราหรือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ได้นะนะครับ ในที่นี้ผมเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi ก็ให้เลือกที่ตัว เอส เอส ไอ ดี ที่เขียนว่า Hikvision underscore ซี บี หกศูนย์ นะ เขาจะไม่มีรหัสผ่านก็เชื่อมต่อได้เลย จากนั้นเนี่ยก็ให้ไปที่ตัว ไอ พี ของเจ้าตัวเราเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะเป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดศูนย์ จุดหนึ่ง นะ เข้าไปได้เลย ก็จะเจอหน้าที่เป็นตัว Setup Wizard นะครับ ก็คือให้เราทำการตั้งค่าในครั้งแรก กด Start ก็จะเห็นว่ามัน Detect SIM card โดยอัตโนมัติเลย ซึ่ง SIM card ในที่นี้ผมใส่ที่เป็นซิมของ เอ ไอ เอส เข้าไปนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย จริงๆแล้วในอินเทอร์เน็ตมันใช้งานได้แล้วนะณตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ยนี่เห็นปะของผมเนี่ยมันมันขึ้นว่า Internet Access แล้วจริงๆ พูดได้ง่ายคือถ้าไม่ต้องการตั้งรหัสผ่านเนี่ยเจ้าตัวเราเตอร์เนี่ยแค่เสียบซิมแล้วเปิด on ปุ๊บเนี่ยก็ใช้งานได้เลย ต่อมานะครับเราจะทำการตั้งค่าตามสเต็ปเขาก็กด next นี่ตรงนี้นะครับก็จะให้เราทำการเปลี่ยนชื่อ เอส เอส ไอ ดี นะ ผมอาจจะใส่เป็นแบบนี้ละกัน แบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีช่องให้เราทำการใส่รหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านตรงนี้เป็นรหัสที่เอาไว้เชื่อมต่อ Wi-Fi ผมก็ใส่เข้าไป ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ ก็คือจะมีซิงค์รหัสผ่านของเอ่อที่เป็นรหัสแอดมินเนี่ยก็คือเป็นรหัสที่จะเข้ามาตั้งค่าบริหารจัดการเมนูต่างๆเนี่ยให้เป็นรหัสเดียวกันกับรหัส Wi-Fi ก็ได้นะ ไม่ต้องจำหลายรหัสนะครับ ถ้าติ๊กก็จะเป็นรหัสเดียวกัน หรือถ้าใครต้องการให้มันปลอดภัยสูงขึ้นไปอีกก็ตั้งรหัสแอดมินแยกออกมาก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมติ๊กให้มันเหมือนกัน จากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเรียบร้อย เขาบอกว่าให้เราไปเชื่อมต่อ เอส เอส ไอ ดี ตัวใหม่ที่เราตั้ง เดี๋ยวเราลองดู เรากดเข้าไป แล้วดูว่ามาหรือยัง นี่นะครับ มาแล้ว เห็นไหม ตัวนี้ ก็กดเข้าไป จากนั้นเนี่ย มันจะถามรหัสผ่านแล้วนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านแล้วก็พิมพ์เข้าไปได้เลย เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดคำว่า more นี่ครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า แอดมิน ก็ใส่เข้าไป เข้ามาปุ๊บก็จะเจอหน้าแรกซึ่งเป็นหน้า status ของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเลยนะ เห็นว่ามันบอกว่าเชื่อมต่อเป็นแบบ สี่จี นะเราก็จะมีบอกว่าตอนนี้ แวน ไอ พี ก็คือ ไอ พี ที่เราได้รับมาจากซิมการ์ดเนี่ย จากผู้ให้บริการเนี่ยเป็น ไอ พี อะไร เมนูต่อมานะครับ เป็นเมนู Internet Setting โดยปกติเมนูนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเราเตอร์เนี่ยเขาทำการเชื่อมต่อให้เราเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเมนูที่ตั้งค่าเกี่ยวกับ Wi-Fi นะครับ ก็มีการเข้าไปตั้งค่าเปลี่ยนชื่อได้นะ เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ เปลี่ยนประเภทการเข้ารหัสได้ หรือว่าจะสามารถตั้งให้มันส่งสัญญาณออกได้ทั้งย่าน สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกเนี่ยแยกออกจากกันก็ได้ ก็คือตั้งชื่อแยกได้เลยนะครับ แต่ว่าค่า default เนี่ยเขาจะรวมกันมานะครับ ก็จะเป็นชื่อเดียวกัน อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ ที่ต้องการให้มันเป็นชื่อเดียวหรือว่าให้มันเป็น สอง ชื่อนะครับ สอง ย่านเลยต่อมาเป็น Wi-Fi Schedule นะครับ ก็สามารถตั้งได้ว่าจะให้ Wi-Fi เนี่ยเขาปิดหรือว่าเปิดตอนไหนเพื่อเป็นการควบคุมการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตของภายในบ้านเรา สามารถตั้งค่าความแรงในการส่งสัญญาณได้นะครับว่าระดับไหน ต่อมานะครับเมนู เอส เอ็ม เอส เมนู เอส เอ็ม เอส อันนี้เราไม่ได้ใช้นะ อันนี้ขออนุญาตข้ามไป มีเมนู Guest Network อันนี้ก็มีประโยชน์ถ้าเปิดใช้มาเนี่ยสามารถตั้งชื่อเอาไว้สำหรับคนที่มาติดต่อที่บ้านเราเนี่ยบางทีเราไม่ต้องการให้เขาเชื่อมต่อที่เป็น Wi-Fi หลักของเราเนี่ยเราก็สามารถตั้งชื่อแยกให้เขาสำหรับแขกได้ แล้วก็เลือกได้ว่าจะให้ bandwidth เขาวิ่งแค่เท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะให้แค่ สอง หรือว่า สี่ เมกก็พอ ต่อมานะครับ Parent Control Parent Control คืออะไรนะครับ จะเห็นว่า Parent Control เนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผม test อยู่เนี่ยก็จะมี พี ซี ผม หนึ่ง เครื่อง แล้วก็จะมีโทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่องที่เชื่อมต่ออยู่ สามารถทำกดได้นะครับ ว่าจะให้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เข้าถึงหรือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้ได้กี่โมงวันไหนบ้าง เพื่อเป็นการควบคุมบุตรหลานเราไม่ให้เชื่อมต่อหรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยมากเกินไป ต่อมาเมนู วี พี เอ็น นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการใช้เมนู วี พี เอ็น ก็มาตั้งค่าที่เมนูตรงนี้ได้ เมนู Advanced Setting นะครับ ก็จะเป็นเมนูอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นอย่างในเรื่องของอะไรกดเข้าไปดู ก็จะมีบอกว่าวิ่งเท่าไรนะครับ กดดูสถิติรายเดือนได้ เอาไว้สรุปว่าเราเล่นอินเทอร์เน็ตไปมากน้อยแค่ไหน กด แอล อี ดี Control นะ ว่าจะให้ไฟมันติดไหมที่ตัวเราเตอร์ บางทีอยู่ในห้องนอน อาจจะรบกวนสายตานะครับ หรือว่าเมนูอื่นๆเนี่ยก็สามารถมาดูจากตรงนี้ได้เลย ต่อมาเมนู System Setting นะครับ ก็จะสามารถตั้งค่าได้ว่าต้องการจะเปลี่ยนนะครับ Default เป็นวงศูนย์อาจจะให้เป็นวงหนึ่งก็ได้แล้วแต่ว่าเราต้องการจะ set up เขานะหรือว่าการจอง ดี เอช ซี พี นะสำหรับคนที่มีความต้องการใช้งานเฉพาะด้านตรงนี้ก็สามารถเข้าไปตั้งได้นะตรงนี้ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเมนูสั่ง Reboot Reset ต่างๆได้ หรือว่ามีเมนู Auto Maintenance ก็คือจะให้มันเอ่อ Reboot ทุกๆตอนไหนบ้าง อย่างเช่นค่า default เนี่ยก็จะเป็นตัวตีสองอันนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆสำหรับการเข้าใช้งานเจ้าตัว Hikvision สี่ จี Router ตัวนี้นะครับ ก็สรุปนะครับ เจ้าตัว Hikvision สี่ จี Router แอล ที ตัวนี้สเปคค่อนข้างครบถ้วนใช้งานง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือรองรับทั้งย่าน สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกนะ ตรงนี้ก็ทำให้ใช้งานได้ในหลากหลายสถานที่นะครับ แล้วก็มีพอร์ตต่างๆให้อย่างครบถ้วนตรงนี้ คิดว่าก็น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากตลาดพอสมควรนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆท่านถามถึงเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Certificate นะครับ ตรงนี้ก็เช็คกับกสทช ได้เลยนะ ตอนนี้ก็เจ้าตัวนี้ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูชื่อรุ่นนะ เห็นปะครับ สาม ดับเบิลยู อาร์ สี่ จี สิบสอง ซี นะครับ Thailand ด้วย อันนี้ก็จะทำให้หลายๆคนที่นำไปจำหน่ายหรือว่าใช้งานเนี่ยหมดกังวลได้ว่าเป็นเครื่องที่ได้รับการนำเข้าอย่างถูกต้องแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว Hikvision สี่ จี Router แอล ที อี ตัวนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็อยากขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวมีสินค้าอะไรตัวใหม่ก็จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนในครั้งหน้าสำหรับในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ